Fishy, salty, pushy, handsy สี่คำนี้แปลว่าอะไร มาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไฟมาพร้อมกับ adjective สี่คำนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นคำคุณศัพท์หรือว่าคำขยายคำนาม ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แต่เราอาจจะไม่รู้จักความหมายของเขานะคะ เพราะว่าความหมายเนี่ยก็เดายากมากเลย มันจะแปลไม่ตรงตัวนะคะสี่คำนี้แปลว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวไฟจะบอกตัวเลือกให้ ให้แต่ละคนลองเดาดูซิว่าเอ๊ะความหมายนี้น่าจะเป็นของคำไหนกันแน่นะคะ อันที่หนึ่งค่ะ มีคำศัพท์คำว่าไม่พอใจค่ะ รู้สึกไม่พอใจ อันที่สองค่ะ มีความหมายว่าชอบแตะอ่างค่ะ ชอบไปแตะคนนู้นคนนี้แตะเนื้อต้องตัวของเขานะคะคำที่สามค่ะ จะมีความหมายว่ามีพิรุธ และคำที่สี่ค่ะ มีความหมายว่าเร่งเร้าหรือว่ากดดัน ถ้าพร้อมแล้วลองจับคู่กันเลยค่ะ มาดูความหมายคำที่หนึ่งที่หลายๆคนน่าจะเดาถูกกันก่อนนะคะ ก็คือคำว่า handsy handsy เราก็เดาว่าเอ๊ะน่าจะเกี่ยวข้องกับมือใช่ไหมคะคำตอบก็คือถูกต้องเลยนะคะ handsy แปลว่าชอบแตะอ่างชอบแตะเนื้อต้องตัวคนอื่นโดยที่คนคนนั้นเนี่ยมักจะไม่ต้องการไม่พึงพอใจนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคสำหรับคำว่า handsy นิดนึงนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ Don't be so handsy with me. Don't be so handsy with me. อย่ามาแตะอ่างฉันนะ หรือตัวอย่างที่สอง Be careful on your date with Toby. ไปเดทกับโทบี้อะระวังนะ I have heard he is handsy with ladies. ฉันนะได้ยินมาว่าโทบี้นะเป็นคนที่ชอบแตะอ่างผู้หญิง I have heard he is handsy with ladies. คำที่สองที่ไฟเชื่อว่าน่าจะพอเดาได้นะ ก็คือคำว่า fishy fishy นะคะ มีความหมายเกี่ยวข้องกับปลา ปลามันมีกลิ่นค่ะทุกคนนะคะ ได้กลิ่นแปลกๆบ้างไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่า fishy แปลว่ามีพิรุธนั่นเองนะคะ มีพิรุธ fishy มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ He looks fishy today. วันนี้เขาดูมีพิรุธนะ He looks fishy today. หรือตัวอย่างที่สอง There's something fishy going on here. มีบางอย่างที่มีพิรุธ มีบางอย่างที่น่าสงสัยเกิดขึ้นที่นี่นะ There's something fishy going on here. Adjective คำที่สามค่ะก็คือคำว่า pushy pushy ก็น่าจะเดาไม่ยาก push แปลว่ากดหรือแปลว่าดันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น pushy ก็แปลว่ากดดันนะคะ หรือว่าเร่งเร้า เวลาใช้ก็ใช้เป็นลักษณะของ adjective นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำว่า pushy กัน You don't have to be so pushy. I'll do it later. คุณไม่ต้องมาเร้าหรือคุณไม่ต้องมาเร่งเร้ามากเกินไปหรอกนะ ฉันจะทำมันที่หลัง You don't have to be so pushy. I'll do it later.
หรือตัวอย่างที่สอง Why are you so pushy about this? ทำไมคุณมาเร้าหรือทำไมคุณมาเร่งเร้าเรื่องนี้จังเลยอะ Why are you so pushy about this? และคำสุดท้ายค่ะที่หลายคนอาจจะแปลความหมายไม่ถูกนะคะ ถ้าไม่เคยดูไลฟ์ของฝ้ายก่อนหน้านี้นะ ก็คือคำว่า salty salty มี สอง ความหมายนะคะ อันที่หนึ่งก็แปลว่าเค็มนั่นเองนะคะ แปลตรงตัวเลยเนาะ ส่วนอีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็เป็นสแลงค่ะ แปลว่ารู้สึกไม่พอใจค่ะ รู้สึกเซ็ง รู้สึกเฟลเป็นต้น มาดูตัวอย่างกัน Why do you look so salty? ทำไมคุณถึงดูหงุดหงิดล่ะ ทำไมคุณถึงดูไม่พอใจอะไรบางอย่าง Why do you look so salty? หรือตัวอย่างที่สอง He was so salty with me because I didn't go out with him. เขาไม่พอใจฉัน เขาเคืองฉัน เพราะว่าฉันไม่ออกไปเที่ยวกับเขา He was so salty with me because I didn't go out with him. ฝ้ายอยากรู้ว่าแต่ละคนชอบคำไหนที่สุดนะคะ เป็นคำว่า handsy fishy salty หรือว่า pushy นะคะ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์คำที่ตัวเองชอบข้างล่างให้ฝ้ายนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่กับฝ้ายคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย